ตอนที่162หากนี้เป็นชะตาที่ถูกกำหนดไว้จะทำเช่นไรดี บัดซบพวกเจ้าจะมองข้าเช่นนี้ทำไมกัน ต้วนฉางเต๋อมุมปากกระตุกอย่างห้ามมิอยู่ทันทีเมื่อเห็นสายตาแปลกๆของทุกคน ประมุขนิกายหมื่นกระบี่จึงเอ่ยขึ้นว่าพี่ต้วนการที่พี่ฉางเสวียนจากไปเช่นนั้นก็เป็นเพราะท่านมิใช่หรือ คนที่เหลือได้ยินเช่นนั้นต่างก็พยักหน้าเห็นด้วย ตอนนั้นเองนักพรตไทหัวจึงเอ่ยกับต้วนฉางเต๋อด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่านักพรตฉางเต๋อคำพูดก่อนหน้านี้ของเจ้าเกินไปจริงๆต้วนฉางเต๋อกระพริบตาปริบๆเอ่ยอย่างน้อยใจว่าพี่ไทหัวแม้แต่ท่านก็ยังตำหนิข้าหรือ มิใช่ว่าข้าตำหนิเจ้า นักพรตไทหัวส่ายหน้าด้วยรอยยิ้มแล้วเอ่ยต่อเจ้าลองคิดดูให้ดีสิหากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนมีบรรพจารย์เช่นนี้จริงทั้งยังสามารถต่อกรกับจักรพรรดิมารตนนั้นได้เช่นนั้นคำพูดของเจ้าก่อนหน้านี้ก็เท่ากับเป็นการล่วงเกินมิใช่หรือ นอกจากนั้นท่าทีของเจ้าสำนักจือชิงเมื่อครู่ทุกคนก็ล้วนเห็นแล้วอุปนิสัยของเขาทุกคนเองก็ทราบดีเช่นนั้นข้าคิดว่าที่เขาพูดมาคงจะเป็นความจริง นักพรตไทหัวเอ่ยถึงตรงนี้ก็ลุกขึ้นยืนแล้วหมุนตัวเดินออกไปนอกตำหนักทันที จากทุกคนก็หันไปสบตากันก่อนจะทยอยออกไปจากตำหนักด้วยเช่นกัน หากคำพูดของนักพรตฉางเสวียนและสวีฉิงเทียนเป็นความจริงหลักก็เช่นนั้นการที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนจะแข็งแกร่งขึ้นก็คงอีกมินานแล้วสินะ และหากจักรพรรดิมารตนนั้นสามารถปลดผนึกได้อย่างสมบูรณ์ทั่วทั้งดินแดนจงหยวนก็คงมีเพียงบรรพจารย์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนที่สามารถยื่นมือเข้าไปขัดขวางได้ เช่นนั้นเวลานี้จำเป็นจะต้องประจบเอาใจนักพรตฉางเสวียนไว้เสียแล้ว ขณะที่ทุกคนกำลังเดินออกจากตำหนักเพื่อไปรั้งนักพรตฉางเสวียนเอาไว้นั้นเงาร่างหนึ่งพลันปรากฏอยู่ตรงหน้าและขวางทางนักพรตฉางเสวียนเอาไว้ เป็นต้วนฉางเต๋อนั่นเอง คนแซ่ต้วนเจ้าทำเช่นนี้หมายความเยี่ยงไร นักพรตฉางเสวียนเห็นต้วนฉางเต๋อขวางทางเอาไว้พร้อมยิ้มประจบก็มิได้มีสีหน้าที่ดีขึ้นแต่อย่างใด พี่เหอเมื่อครู่เป็นข้าที่ทำมิถูกเองเยี่ยงไรเสียเรื่องนี้ก็เกี่ยวพันถึงความปลอดภัยของดินแดนจงหยวนของพวกเราท่านอย่าได้ถือสาข้าเลยนะ ต้วนฉางเต๋อเอ่ยขอโทษกับนักพรตฉางเสวียนที่ยังทำหน้าเข้มอยู่ สวีฉิงเทียนที่ยืนอยู่ข้างๆนักพรตฉางเสวียนเอ่ยอย่างเคร่งเครียดว่าพี่เหอหากจักรพรรดิมารตนนั้นฟื้นขึ้นมาจริงๆเช่นนั้นอีกมินานก็คงจะปลดผนึกได้อย่างสมบูรณ์เช่นนั้นเรื่องนี้พวกเราคงต้องวางแผนกันให้ดี ตอนนั้นเองเจ้าสำนักต้าหลัวและเจ้าสำนักกู่หัวก็เดินเข้ามาอย่างเร่งรีบ หลัวชุนเฟิงเดินเข้ามาตบที่บ่าของนักพรตฉางเสวียนเบาๆแล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าพี่ฉางเสวียนพวกเราทั้งห้าสำนักเปรียบดั่งพี่น้องกันอีกทั้งปากของต้วนฉางเต๋อเป็นเช่นไรพวกเราต่างก็รู้ดีก่อนหน้านี้เขาก็เคยกล่าวหาข้ามาแล้ว ใช่ใช่ ต้วนฉางเต๋อรีบพยักหน้าสนับสนุนทันทีพี่เหอท่านก็รู้ว่าปากข้าบางทีข้าเองก็ยังห้ามไม่ได้เอาเช่นนี้หลังจากปรึกษากันเสร็จแล้วข้าจะมอบผลเทพหยินหยางให้ท่านสองผลถือเป็นคำขอโทษจากข้าท่านเห็นเป็นเช่นไร เอ่ยถึงตรงนี้ต้วนฉางเต๋อก็อยากตบปากตัวเองสักสองฉาดจริง ฮ่าฮ่า ผลเทพหยินหยางนั้นเกิดจากต้นไม้เทพต้นหนึ่งภายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์หยินหยาง50 ปีจึงจะผลิตอกและออกผลหนึ่งครา ภายในผลเทพหยินหยางนั้นแฝงจิตวิญญาณฟ้าดินบริสุทธิ์เอาไว้ถือเป็นของบำรุงสำหรับการบำเพ็ญเพียรที่ดีมากแม้แต่กับผู้แข็งแกร่งระดับแดนเทวาก็มีประโยชน์มากเช่นกัน เพียงแค่นี้ก็รู้แล้วว่าผลเทพหยินหยางนั้นล้ำค่าเพียงใด แต่บัดนี้เพราะคำพูดพล่อยๆของตนเองกลับต้องมอบให้คนอื่นๆไปโดยง่าย ต้วนฉางเต๋อคิดแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจออกมา เฮ้อ ดูท่าที่ท่านอาจารย์พูดไว้คงมิผิดจริงๆปากของข้าช้าเร็วจะต้องก่อให้เกิดปัญหาเป็นแน่ ขณะเดียวกันนักพรตไทหัวก็ลูบหนวดตนเองพลางเอ่ยพร้อมรอยยิ้มว่าพี่ฉางเสวียนคำโบราณกล่าวเอาไว้หนึ่งต้นไม้กำเนิดหมื่นบุปผาสำนักเต่าทั่วล่าคือครอบครัวพวกเราสำนักบำเพ็ญเพียรทั่วจงหยวนเปรียบดั่งพี่น้องบัดนี้ฝ่ายมารคุกคามจงหยวนเช่นนั้นเวลานี้พวกเรามิควรมาทะเลาะกันเสียเอง หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งนักพรตฉางเสวียนก็หมุนตัวและประสานมือคาราวะให้แก่นักพรตไทหัวพี่ไทหัวเรื่องมาถึงขั้นนี้ข้าก็จะมิขอปิดบังอีก นักพรตไทหัวโบกมือไปมาแล้วกล่าวว่าพี่ฉางเสวียนเรื่องนี้สำคัญนักเพื่อป้องกันความยุ่งยากที่มีจำเป็นพวกเราเข้าไปคุยกันต่อด้านในจะดีกว่า พลันมีคนเอ่ยสนับสนุนขึ้นใช่แล้วพี่ฉางเสวียนพวกเราเข้าไปคุยกันด้านในเถิด นักพรตฉางเสวียนลังเลเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้าตกลง ครานี้นักพรตฉางเสวียนจึงเดินนำอยู่ด้านหน้าสุดราวกับดาวล้อมเดือนก็มีปานก่อนที่ทุกคนจะกลับเข้ามาในตำหนักโบราณอีกครา ทุกท่านเรื่องมาถึงขั้นนี้ข้าก็จะมิปิดบังใดๆอีก หลังจากทุกคนนั่งลงเรียบร้อยแล้วนักพรตฉางเสวียนจึงกวาดตามองทุกคนแล้วกลั่นกรองคำที่จะพูดออกมาช้าๆแต่กลับทำให้คนฟังตกใจอย่างที่สุด ความจริงแล้วท่านบรรพจารย์เย่แห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนของข้าหากมิมีสิ่งใดผิดพลาดท่านน่าจะลงมาจากสวรรค์ ฮะ ทุกคนต่างตกตะลึงขึ้นมาทันทีท่าทางเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกก่อนจะสบตากันอย่างห้ามมิได้ หลังจากนิ่งเงียบกันไปครู่หนึ่ง นักพรตไทหัวก็ได้เอ่ยขึ้นเป็นคนแรกว่าพี่ฉางเสวียนเรื่องเป็นมาเยี่ยงไรงั้นหรือ นักพรตฉางเสวียนลุกขึ้นยืนแล้วเอ่ยด้วยท่าทางจริงจังว่าเพราะท่านมิได้อยู่บนยอดเขาไทเสวียนของข้าแต่เร้นกายอยู่ที่แดนจิตแห่งหนึ่งภายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียน ก่อนหน้านี้มินานดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนของข้าได้รับสิทธิ์จากแดนจิตต่างๆมาหลายคนแต่ละคนล้วนมีรากวิญญาณชั้นยอดและที่สำคัญที่สุดก็คือพวกเขาต่างก็เป็นพลังปราณฟ้าประทานรากวิญญาณมานะสร้างทั้งสิ้น พลังปราณฟ้าประทานรากวิญญาณมานะสร้าง สิ่งนี้นับเป็นมหาโชคก็ว่าได้ เหล่าผู้นำของสำนักต่างๆล้วนมีสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีทุกคนสบตากันเล็กน้อยก่อนจะหันไปมองทางนักพรตฉางเสวียน นักพรตฉางเสวียนจึงได้เอ่ยต่ออีกว่าอีกทั้งท่านบรรพจารย์เย่แห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนของเราท่านนี้สามารถนำจิตที่แท้จริงแห่งเต๋าผสานเข้าไปในภาพอักษรพู่กันและมอบโชคชะตาและวาสนาพลิกฟ้าให้พวกเราอย่างง่ายดายอีกด้วย ตอนนั้นเองสวีฉิงเทียนก็ได้พยักหน้าและเอ่ยขึ้นว่าทุกท่าน ความจริงแล้วดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงของข้าก็ได้ภาพอักษรพู่กันภาพหนึ่งจากท่านผู้อาวุโสเย่ด้วยเช่นกัน ภายในภาพอักษรพู่กันนั้นแฝงเจตจำนงที่แท้จริงของกระบี่เอาไว้นับอนันต์ทำให้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิงเกิดนิมิตฟ้าดินที่น่าสะพรึงกลัวขึ้น ทันใดนั้นภายในตำหนักอันกว้างใหญ่ก็เงียบสงัดลงทันทีบรรยากาศกดดันจนถึงขีดสุด หัวใจของทุกคนราวกับถูกหินขนาดใหญ่กดทับเอาไว้ทำให้พวกเขาเริ่มหายใจติดขัด ผสานจิตแท้แห่งเต๋าเข้าไปในภาพอักษรพู่กันคนเช่นนี้จะต้องมีฝีมือและตบารมีอยู่ระดับใดกัน ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆตอนนั้นเองหลัวชุนเฟิงที่นั่งอยู่ด้านบนก็เหมือนจะนึกบางอย่างขึ้นมาได้ ดวงตาของเขาเปล่งประกายขึ้นมาก่อนจะถามออกมาอย่างครุ่นคิดว่าจริงสิก่อนหน้านี้เจ้าปีศาจพยัคฆ์ดำบุกเข้ามาในจงหยวนเหมือนว่าจะตายอยู่ใกล้แดนจิตแห่งหนึ่งในเขตดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนหรือว่าผู้อาวุโสท่านนั้นของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียน นักพรตฉางเสวียนและสวีฉิงเทียนได้ยินเช่นนั้นก็ส่งสายตาสื่อสารกันเล็กน้อย ก่อนที่สวีฉิงเทียนยิ้มฝืดเฟื่อนออกมาความจริงแล้วไม่กี่วันก่อนพวกเราเพิ่งได้กินหม้อไฟเนื้อเสือดำกับผู้อาวุโสเย่มา หม้อไฟเนื้อเสือดำ ทันใดนั้นทุกคนในที่นั้นต่างก็นิ่งงันราวกับหิน เช่นนั้นสาเหตุการตายของเจ้าปีศาจพยัคฆ์ดำก็เป็นเพราะท่านบรรพจารย์เย่แห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนท่านนี้อยากกินหม้อไฟเนื้อเสือดำ จึงได้ตัดสินใจลงมือสังหารเจ้าปีศาจพยัคฆ์ดำงั้นหรือ นี่มันเจ้าปีศาจเชียวนะ กลับถูกสังหารเพราะเหตุเช่นนี้หรือ เป็นการตายที่มิเป็นธรรมเกินไปหน่อยกระมัง แต่หากลองมองอีกมุมหนึ่ง ความจริงแล้วก็ถือเป็นเรื่องธรรมดา พวกเขาที่ถูกเรียกว่าผู้แข็งแกร่งนั้นในสายตาของคนธรรมดาถือว่าสูงส่งยากจะเทียบเคียงได้แต่หากเป็นสายตาของเหล่าเซียนแล้วจะนับเป็นสิ่งใดกัน ก็เป็นเพียงมดปลวกที่ตัวใหญ่ขึ้นหน่อยก็เท่านั้น คิดถึงตรงนี้ สูด ทุกคนต่างก็สูดลมหายใจเข้าปอดอย่างห้ามมิอยู่ ทว่ามิกี่อึดใจต่อมาทุกคนกลับก็มีสีหน้ายินดี จงหยวนมียอดบุรุษเช่นนี้อย่าว่าแต่จักรพรรดิมารตนนั้นเลยต่อให้เป็นเทพปีศาจมาเยือนแล้วจะทำอะไรพวกเขาได้ แต่ในตอนนั้นเองทุกคนก็สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่าง แม้จะเป็นเช่นนั้น แต่เหตุใดนักพรตฉางเสวียนถึงได้ขมวดคิ้วไม่หยุด พี่ฉางเสวียนจงหยวนของเรามียอดบุรุษเช่นนี้อยู่เหตุใดท่านถึงยังหน้านิ้วคิ้วขมวดเช่นนี้เล่า มีคนเอ่ยถามขึ้นอย่างสงสัย นักพรตฉางเสวียนทอดถอนใจออกมาก่อนเอ่ยอย่างครุ่นคิดว่าแม้จะเป็นเช่นนั้นแต่ท่านบรรพจารย์เย่เพียงเร้นกายอยู่บนโลกมนุษย์หากเขาเกิดมองว่าการที่ฝ่ายมารบุกจงหยวนเป็นชะตาที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วเป็นเคราะห์กรรมหนึ่งของจงหยวนเช่นนี้จะทำเยี่ยงไรกันดี ได้ยินเช่นนั้นรอยยิ้มบนใบหน้าของทุกคนก็แข็งค้างไปทันทีอดมิได้ที่จะมองหน้ากันไปมา ใช่แล้ว หากนี่เป็นชะตาที่ถูกกำหนดไว้จะทำเช่นไรดี หากจะต้องยื่นมือเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้เกรงว่าแม้แต่ยอดฝีมือที่บรรลุขึ้นสวรรค์ไปแล้วก็คงกังวลกับผลที่จะตามมาเช่นกัน เช่นนี้ก็ยากที่จะจัดการเสียแล้วสิ